มองซ้ายมองขวาหรือยัง หยอกกันเล่นนะฮะ คนของใจนะครับคนของใจทุกคนเลยนะฮะ สนุกสนานมากๆในห้องนี้นะฮะมีความสุขนะฮะเกินนะผมมีความสุขมากๆที่ได้มาเห็นรอยยิ้มทุกคนนะฮะ เพลงไหนที่ร้องออกมาแล้วแบบ ทุกคนถูกใจก็แบบ ยิ้มผมรู้สึกมีความสุขมากๆกับการที่ได้รับสิ่งนั้นนะฮะ แล้วก็จะมีคุณแม่อ่า ต้องเรียกว่าอะไรอ่ะบางประเภทได้ไหม แบบว่า ชอบเต้น ชอบสนุก เฮ้ยแต่เรานี่ไงผมผมจะเกิดเข้าเพลงเร็วแล้ว นี่ผมพูดถึงจะเกิดเข้าเพลงเร็วแล้ว เท้าเอวแล้วนะคุณแม่ไม่พอใจแล้ว
ไม่พอใจแล้วจะเต้นแล้ว
แหมเดี๋ยวนี้คุณแม่ดังแล้วคุณแม่ไม่มีแล้วสิ
ดังใหญ่เลย
อ่าน่ารักหืม
อยากเต้นอีก
อยากเต้นอีกร้องสนใจร้องเพลงด้วยไหม
ไม่ต้อยไม่ให้มาค่ะ
สนใจร้องเพลงด้วยไหม ไม่เอาด้วยโอ้ยผมชวนเลยนะเนี่ย นะ
เสียงแตกเสียงลำโพงแตก เออแม่เสียงไม่ดีแล้ว เสียงลำโพงแตก
อ๋อกรี๊ดเยอะใครพากรี๊ดนะ ฝั่งนู้นจะไม่ถอยเลย อย่าลืมตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไปอายุแกได้ไว้ช้าพอดี พอคุณมาใจตรงนี้กายชักแถวเรียงรายมาไปดูของดี ลมหนาวก็พัดมายามราตรีอย่าลืมโซฟีก็มาที่แท่นรัก ชีวิตยายแหลมนั้นหนา ต้องพึ่งพาเสียงเพลงยองนำฟังแกเล่าความหลังยังจำแกสู้ทนทำเก็บงำมาหลายปี ถึงมือก็ออกมายืนระเรงอะไรรำทำเพลงให้ได้จังหวะดีๆ ยักย้ายสายเอวก็ดีสายที่ขวาที่เล็กกระกีกันมา ยกมือขึ้นพร้อมๆกัน ว่า โอ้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  โอ้โอ้โอ้ โอ้ ฮะโอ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 บัดนี้ยายแหลมยายเหลา ผมยาวสีขาวเงาจัง หมดเรี่ยวแรงก็รังมีลูกคอยนั่งพักพี่เอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้กล้ามโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงกันเยอะฝากใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาต้องโพ เหนื่อยกันหรือยังฮะ ไม่เหนื่อยเลย ถ้าไม่เหนื่อยขอเสียงดังๆทีได้ไหมครับ ออกสเต็ปลีลาไว้เต็มที่เลยนะฮะป่ะเฮ้ยเฮ้ย สู้แดนเซอร์ได้ไหมสู้พี่เขาได้ไหมเนี่ยเอาสิ บัดนี้ยายแหลมยายเหลา ผมยาวสีขาวเอาจัง หมดเรี่ยวแรงก็รังมีลูกคอยนั่งพักพี่เอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้กล้ามโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มันแปลงกันเยอะฝากใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาต้องโพ ขอบคุณครับ